นี่ครับ น้ำท่วมฝนตกเมื่อคืนนี่ ท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งที่เปิดปิดน้ำนี่ หลังหากว่าน้ำมันหลาย มันสิล้นท่อ ท่อที่เฮาเฮ็ดของงอขึ้นมานี่ นะถ้ามันล้นแล้ว ไหลบ่ทัน ก็สิมีจุดนี้ครับ ไหลไปนี่ นี่กำลังไหลทั้งไหลลง ทั้งไหลไปตามท่อที่สำรองหากว่าน้ำหลาย แต่ปรากฏว่า น้ำในคลอง บ้านเฮาก็ว่าฮ่องเหมืองเนาะ ฮ่องเหมือง ในคลองที่มันสิไหลลงห้วยเรือ ปรากฏว่าน้ำมันก็หลายคือกัน น้ำมันอยู่ขึ้นมา ก็เลยทำให้น้ำเฮานี่ แทบสิบ่ไหลครับ แทบสิบ่ไหลเลย ไหลนิดเดียว จนกว่าถ้าฝนบ่มา น้ำในคลอง ก็สิไหลลงไปหมด พอไหลลงไปหมด น้ำเฮาก็สิ จั่งสิได้ไหลลงไปครับ ตอนนี้ระดับน้ำที่เฮาปรับไว้นี่ คิดว่าระดับน้ำนี่พอประมาณนี้แหละครับ ธรรมดาเนาะ ปีนี้บ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดนา เฮ็ดเองครับ ถ้าเพิ่นบอกว่าชาวนาไขน้ำเข้านา ช่างศรดัดลูกศร ก็เลยต้องจำเป็น เมื่อคืนฝนตกครับ จำเป็นต้องมาเบิ่งว่า ท่อปรับเปิดปิดน้ำเนี่ยมันขาดบ่ นี่ครับ ปรากฏว่ายังปกติอยู่ แต่ว่าน้ำขึ้นหลาย ครับ ออกแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ